ว้าว บ้านแม่ละเมาติดใจจนต้องมาซ้ำรอบสองมารอบก่อนยังไม่หนำใจ มารอบนี้จะมีอะไรบ้างมาดูกัน ร้านลาบอร่อยอร่อยมีกินไปนั่งมองวิวภูเขาไปแหมนึกว่านั่งอยู่นิวซีแลนด์ลมโชยทั้งวัน ท่าน้ำลุงเทียมมิเขามีฉิงช้ากลางน้ำให้เล่นด้วยนะ สายถ่ายรูปต้องมากันแล้ว ไร่เคียงน้ำมิตรงนี้ก็วิวสวยมีที่โหนกระโดดน้ำเอาใจสายลิงทโมนให้สะใจกันไปเลย แถมมีกาแฟสดขายด้วยนะ หรือถ้าใครอยากจะกางเต็นท์ก็ได้เลย มีพิพิธภัณฑ์เก็บของโบราณอายุกว่าร้อยปี มีแหมเดี๋ยวมีเรื่องเล่าเร้นลับให้ฟังด้วยนะ ระหว่างตามหาพิพิธภัณฑ์โบราณ พระธาตุดอยหลวงเจดีย์เก่าแก่อายุเป็นร้อยร้อยปี มีวัดที่เจนยานทิพย์มา มีพระเจ้าตากองค์ใหญ่ตั้งสง่ามองเห็นวิวภูเขาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาไปเลย ว่าแล้วไม่เสียเวลาไปดูกัน มันคงจะจริงอย่างที่เขาว่านะครับ ถ้าใครได้เข้ามาที่บ้านแม่ละเมาแล้ว แหมมันติดใจจะต้องมาซ้ำอีกอะ สวัสดีครับ พบกับอาต๋องยุแยงนะฮะ เคยมาแล้วมาล้างหน้าที่นี่แล้วอ่ะ ความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยผูกพันอ่ะต้องมา เฮ้ยมีเพื่อนๆทักเข้ามานะครับ ในข้อความนะฮะว่าให้ อาต๋องนะฮะ ข้างในข้างในหมู่บ้านแม่ละเมายังมีที่เที่ยวอีกนะครับ มีร้านอาหารร้านลาบ แล้วก็มีวัดที่เจนยานทิพย์มาด้วยนะครับ มีที่เที่ยวอีกเยอะเอาง่ายๆแล้วกันเดี๋ยวอาต๋องพาเข้าไปดูครับ แต่ที่แน่เดี๋ยวขอแวะกินลาบก่อนเห็นเขาว่าอร่อย ไป let's go อันนี้ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
เอ่อครัวลุงพันธ์ครับ
ครัวลุงพันธ์เนาะ
ครับ
สั่งอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองชิมกันครับ ครัวลุงพันธ์นะฮะ เฮ้ยวิวสวยเพื่อนๆ ดูดิ เรานั่งกินลาบไปมองภูเขาไปด้วยอะดูดิ ตอนนี้อาต๋องนะฮะก็สั่งอาหารไปหลายอย่างเลยนะครับ อากาศเย็นสบายมากเลย นี่ขนาดเดือนกุมภานะ นั่งกินลาบไปแล้วก็ดูวิวภูเขาไป สวยงามครับ มาเยอะเลยครับ โอ้โหนี่ผมกินหมดไปเนี่ยลุงพันธุ์
ไม่ไม่หมดก็ต้องห่อแล้วเนี่ย
โอ้โห
เพื่อเดินทางเพื่อเดินทางครับ
นี่เพื่อนๆยำสบาย สบายนางนี่ ลาบเนื้อขม ปลาส้มทอด
หมูทอดมีที่เดียวในอำเภอแม่สอด
เหรอครับนี่ลุงพันธุ์เขาบอกนะครับ
ครับ
หมูทอดมี
เอ็นนะฮะเอ็นหมูเลย
เอ็นเอ็นหมูทอดที่เดียว ในอำเภอแม่สอด บ้านแม่ละเมาอร่อยมาก อยู่ปากทางเลยนะครับปากทางเข้าบ้านแม่ละเมานะฮะสดๆจากสวน มะพร้าวแม่ละเมานะ หวานมาก ชุ่มคอ ก็คือว่าร้านลุงครัวลุงพันธุ์นี่ส่งทุกที่เลยเนาะ
ส่งทุกที่ในในแม่ละเมาครับ
ในแม่ละเมานะครับถ้าใครมาเล่นน้ำแถวนี้ก็
ครับ
สั่งที่ครัวลุงพันธุ์เลยนะ อร่อยจริงขอบอก ราคาย่อมเยาด้วย ไปเที่ยวกันต่อ let's go
ทางที่จะไปท่าน้ำสวนลุงเทียมก็จะเป็นทางลูกรังนะครับ
โอ้โห ที่จอดรถกว้างขวาง สวนลุงเทียมนี่เอง มีส้มตำขายด้วย ขนมขบเคี้ยวมี ค่าเข้าเท่าไหร่ครับพี่
ค่าเข้าไม่มีค่ะ มีแต่ที่นั่งค่ะ
ไม่ อ๋อค่า
ที่ที่นั่งนี่หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ต่อหนึ่งซุ้ม
ต่อหนึ่งซุ้ม
หนึ่งล็อกนะ
ค่ะหนึ่งร้อย
ค่าเหล้าค่าเบียร์ไม่ไม่คิดค่าเปิดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต้นนี้ใหญ่มากต้นไม้ร่มมากเลยอ่ะ ดูดิ เขามีฉิงช้าให้ถ่ายรูปเก๋ๆด้วยนะ เห็นปะ เห็นปะ ฉิงช้า เลิศหรูเลยไหมล่ะ มันถ่ายรูปเก๋ๆกันนะสงกรานต์นะนะ ดูดิ โอ้ยเขาลงทุนนะ ราคาย่อมเยามากแถวนี้นะครับบอกเลย เนี่ยชอบตรงเนี้ยที่เขามีฉิงช้าเนี่ย ดูน้ำนะ ใสจริงๆ ไปเดี๋ยวเราไปดูท่าน้ำอีกเห็นมีหลายที่เลยเดี๋ยวเราจะไปดูวัดด้วยนะวัดที่เจนยานยานทิพย์มาไป let's go ไล่เคียงน้ำ ไปดูกัน ห้าร้อยเมตร จะเป็นอย่างไร เข้าไปดูกันเลย
สวัสดีครับพี่
อาต๋องใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าผมดูเฟซอยู่
ขออนุญาตเข้าไปถ่ายหน่อยนะครับ
ได้เลย
ตรงนี้ก็เป็นอีกที่นะครับที่น่าเข้ามานั่ง มาเล่นน้ำได้ ข้างในกว้างขวางครับ จัดกิจกรรมได้เยอะเลยอ่ะ ไปเราไปดูข้างล่างกันดีกว่า โอ้ต้นไม้ที่นี่เยอะมากดูดิ ต้นใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอ่ะ โอ้ธรรมชาติดีมาก เนี่ย ชิลๆเลยอ่ะ สบายๆเลยอ่ะ มีแพให้ด้วย ต้นไม้เยอะมาก บอกเลยครับ สวยงาม มีแพให้เล่นด้วย ณไร่เคียงน้ำแหมนั่งกันเนาะแล้วก็ชิวๆกันนะแบบครอบครัวสงกรานต์นี้ ดูดิ ใสเกินน้ำ มีเชือกให้เล่นด้วยนะ ใครจะสายบู๊ อยากโหนแบบ เห็นปะ เห็นเชือกไหม กระโดดน้ำเล่นกันอ่ะ ดูดิ เชือกขึ้นไปบนต้นไม้นู่นเลยอ่ะ ฟินซะไม่มีอ่ะ เย็นมาก ขนาดตอนนี้เที่ยงแล้วนะ อากาศแบบเย็นแบบสบายเลยอ่ะ ติดใจต้องมาซ้ำคิดดูอ่ะ เนี่ย ตรงไร่เคียงน้ำเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบสลิงเห็นไหมฮะ สลิงแล้วปล่อยให้แพเนี่ยไหลไปกลางน้ำเห็นไหมฮะ ให้ปล่อยให้แพไหลไปไม่ต้องไม่ไม่ต้องกลัวว่าแพจะไหลตามน้ำนะเพราะเขามีสลิงสลิงขึงไว้อยู่ เห็นไหมครับ แล้วเพื่อนๆก็เล่นน้ำกันกลางแพดิ้งดื่มกันกลางแพได้เลยครับ อีกหนึ่งจุดที่น่ามาราคาย่อมเยาเหมือนกันบอกเลยนี่ที่นี่เขามีกาแฟขายไว้นะครับ
ครับครับผมผม ย่าไม่เอาเนาะ
เคียงน้ำคาเฟ่ตามป้ายเลยครับ พี่แล้วค่าเข้าคิดยังไงครับ
ของพี่เหรอก็สามสิบบาทครับ
ถ้าใครจะมาก็
เชิญ
เชิญได้เลยเนาะ
เชิญได้ เชิญได้ครับเปิดทุกวันนะครับ
ไล่เคียงน้ำผมเห็นข้างในเหมือนเป็นลานเหมือนแบบจัดกิจกรรมได้นะฮะ
จัดกิจกรรมได้ครับได้ครับปาร์ตี้ได้
โอ้ผมดูแล้ว
มีเครื่องเสียงให้มีเวทีให้ครับ
ที่จอดรถกว้างขวางครับเข้ามาได้เลยครับข้างในไร่เคียงน้ำนี่นะครับ เจ้าของที่เขาบอกแล้วครับว่าให้กางเต็นท์ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆเต็นท์ละหนึ่งร้อยบาท คุ้มดูดิห้องน้ำบริการพร้อมครับไปเราไปที่เที่ยวต่อไปครับ ลุยกันต่อเลย นะ เหมือนจะเป็นสะพานเก่า
อาต๋องมีเรื่องจะเล่าให้ฟังสักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความบังเอิญ หรือเพราะว่าสิ่งเหลือเชื่อที่อาต๋องก็อธิบายไม่ได้ ตอนที่อาต๋องขับรถเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อที่จะตามหาพิพิธภัณฑ์โบราณ ที่เก็บของเก่าแก่ของบ้านแม่ละเมา อาต๋องก็วนหาอยู่หลายรอบ เพราะจำชื่อวัดไม่ได้ แต่แล้วมอเตอร์ไซค์ก็มาดับหน้าวัดแห่งหนึ่ง สตาร์ทอยู่ สามสี่ ทีถึงจะติด ก็เลยได้ถามชาวบ้านว่าพิพิธภัณฑ์โบราณอยู่ไหน ก็เลยได้คำตอบว่าก็ที่รถอาต๋องจอดดับอยู่นี่เอง เออ ก็แปลกเนาะ เพื่อนๆคิดว่าไงครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ
นี่ไง พิพิธภัณฑ์โบราณวัตถุ ของบ้านแม่ละเมา อันนี้เขาแบบ เก่าจริงๆนะเป็นร้อยๆปีเนาะ เห็นไหมครับร้อยปีที่แล้วมีเหรอวะเนี่ย ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้หยอกหยอกข้างในนี้ครับอยู่ตรงข้างในนี้ แต่ว่าเขาปิด พี่ครับ จะขอเข้าไปถ่ายข้างในนี้จะได้ไหมครับ เหรอครับอ๋อ อดดูเพื่อนๆพอดีว่ากุญแจไม่รู้อยู่ที่ไหนเนาะ แต่ถ้าหากแบบเพื่อนๆใครๆอยากมาก็ เข้ามาที่วัดนี้นะครับชื่อวัดอะไรนะครับ วัดเชตุวันคีรีนะครับ เข้ามาได้มาดูแบบ ของเก่าๆที่เกี่ยวกับบ้านแม่ละเมาเกี่ยวกับเจ้าพ่อพะวอนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวอำเภอแม่สอดนะครับบ้านแม่ละเมา นี่แต่ข้างนอกเขาก็มีเห็นไหม นี่ เห็นไหม เมื่อก่อนเขาใช้ไถนากันนะ เห็นไหม ผานผาน คันไถ คันไถเมื่อก่อน ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งวัดที่ว่าเจนยานทิพย์มานะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน วัดพระธาตุดอยหลวง ไปดูซิ วัดพระธาตุดอยหลวงนะครับ เฮ้ยขึ้นมาก็จะเป็นแบบ เจดีย์เก่าเลยนะครับดูดิ น่าจะหลายร้อยปีแล้วครับ เนี่ยอิฐเมื่อก่อนนะครับสมัยโบราณ สมัยเก่าเลย ไป ลุยกันต่อครับ วัดป่าสุทธิธรรมมงคล
นี่ไงวัดที่เจนยานทิพย์มา เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ จะมีพระเจ้าตากสร้างไว้อลังการมาก
ทางขึ้น สมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะ มองเห็นภูเขาแบบ เนี่ยสามร้อยหกสิบองศาเป็นภูเขาหมดเลยครับ ข้างบนเนี้ย ลมพัดเย็น เนี่ยภูเขาหมดเลยครับ ร่มเย็น
นั่นละฮะ รวมที่ท่องเที่ยวของบ้านแม่ละเมา ที่จริงมีเยอะกว่านี้ แต่อาต๋องก็คัดมาให้พอสมควร คลิปการท่องเที่ยวของอาต๋องยุแยงนะครับ มีทั้งช่องทาง YouTube นะครับ และทาง Facebook เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับ มีคลิปท่องเที่ยวเยอะแยะเลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากถ้าเข้ามากดติดตาม ชื่อนี้เลยครับ อาต๋องยุแยง ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าถูกใจแน่ๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์นะครับ ไม่เจ็บไม่จนจากอาต๋องยุแยง แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า